โอเคฮะ ที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นี้ก็คือ tap strafe ผสมกับวิ่งแบบไม่กระโดด เอ้ย วิ่งแบบ เฮ้ย กระโดดแบบ slide jump แบบไม่ต้องวิ่งนะ โอเค อย่างแรกเลยนะ ที่ผมอยากให้ทุกคนทำก็คือ tap strafe ทำให้เป็นก่อนนะ ทำ tap strafe ให้เป็นก่อน โอเค วิธีการทำทำ tap strafe นะผมให้ทุกคน เริ่มแรกเลยนะ ทุกคนกดปุ่ม อี เอส ซี ครับ แล้วก็ return to lobby ไม่ใช่ฮะ setting ครับผม setting movement move forward นะครับ ตรงนี้ให้เดินหน้าเนี่ย ให้เป็นคีย์ที่สองเป็น scroll เมาส์ขึ้นอย่างเงี้ยครับผม โอเค เริ่มทำ tap strafe กันดีกว่าครับผม ทุกคนทุกคนคงทำเป็นกันอยู่แล้วมันก็คือการ วิ่งสไลด์กระโดด แล้วก็กดปุ่ม D นะ ปล่อยปล่อยปุ่มปล่อยปุ่ม W นะ กดปุ่มทิศทางซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ แล้วก็ตอนกดปุ่มทิศทางเนี่ยให้ เลื่อน scroll เมาส์ขึ้นนะผม เป็นอันเสร็จครับผม ถ้าคุณทำแล้วมันหันแบบ หันกลับมาละ เออ นั่นแหละ คือคุณทำติดนะ โอเค ต่อไปเป็นอย่างที่สองครับ ก็คือการนั่งสไลด์กระโดดนะผม ถ้าใครอยากรู้ละเอียดก็ไปดูคลิปแรกนะ ที่ผมทำ movement guide ไว้ แล้วก็ โอเคครับ มาชมกันต่อครับผม ให้ทุกคนกดนั่งนะครับ เดินสักก้าวหนึ่งนั่งสักก้าวหนึ่งนั่งเดินสักก้าวหนึ่งสไลด์กระโดด อ่า นั่งเดินสักก้าวหนึ่งสไลด์กระโดด โอเค แบบนี้นะ เราลองทำกับตรงนี้ดูก่อนนะ เป็นพื้นฐานนะครับ นั่งเดินสักก้าวหนึ่งสไลด์กระโดดนะ คือ ถ้าเราแบบว่า มีความเร็วชนกำแพงมากพอนะ ไม่ว่ามันจะใกล้หรือไกลอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถ wall jump ได้นะทุกคน อ่า แบบนี้นะ อ่า โอเคอ่ะ พอทุกคนทำเป็นนะใช่ไหม แล้วก็เริ่มที่จะ อ่า wall jump กลับหลังนะฮะ ด้วยการ สไลด์ให้สุด อ่า ลองสไลด์ให้สุดตรงนี้ดูนะ แบบนี้ทุกคน สไลด์ให้สุดตรงหินนี้นะ พอสุดหินปุ๊บให้ทำ tap strafe นะผม ลองดูนะ อ่า แบบนี้ทุกคน แล้วเราก็นำความรู้ทุกอย่างที่เราทำมาจำ ที่เราทำมานะฮะ ผสมกันนะผม เราก็จะได้ tap strafe ในระยะ เอ้ย ไม่ใช่สิ wall jump กลับหลังในระยะโคตรสั้นนะผม ที่ไม่ต้องวิ่งก็ได้นะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะผม สำหรับ wall jump แบบไม่ต้องวิ่ง wall jump กลับหลังแบบไม่ต้องวิ่ง ก็เป็น movement ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับผม <laughs> ที่ผมเอามารวมกันระหว่าง tap strafe กับ wall jump แบบไม่ต้องวิ่ง อ่า เป็นไง เท่ป่ะทุกคน ต่อไปนะเป็น ตัวของ อ่า jump pad กันบ้างนะผม เดี๋ยวตัว jump pad ผมจะเอาไว้สอนคลิปหน้านะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม Tap strafe เล่นดีกว่า
ยังไม่เอาของไปอีกนะอีก
ถ้าถ้าถ้ากูตกนี่
เดี๋ยวกูไปต่อยเอง
วิ
เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ย แม่งเอ้ย